0-0ครับ กะลาครับเสิร์ฟยอดนะครับทักทายก่อนครับลูกแรกครับแต่ว่าวัดซันแบ็กขึ้นมาครับโอ้โหใส่หนักเลยครับจังหวะขึ้นซันแบ็กหน้าเน็ต
ป่าตุ้งได้แต้ม
ใส่หนักจัดเต็มตั้งแต่ลูกแรกเลยครับสำหรับพี่วัตซันแบ็คครับ
เหมือนรอบ8ทีมเลยนะ
ใช่ครับมาลูกแรกนี่ได้ว้าวก่อนเลยครับเราดูครับ จังหวะสอดตัวแล้วเตะลูกนี้ครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะการออกเกมเสิร์ฟของพี่วัตซันแบ็คบ้างครับ1-0
1-0
เสิร์ฟหน้าขวามา โอ้แก้ไขครับ
โอ้โหลูกนี้ แก้ไขดีมากครับ
คำพีเอได้แต้ม
โอ้โหนี่ลูกหยอดเนียนอย่างนี้ต้องเรียนมาแน่นอนครับในจังหวะการฝึกซ้อมของเจ้ากะลาครับสุดเหลือเกินครับ
น้ำหนักดีมากครับ
เอาละครับ
1 เท่า
เสมอกันอยู่ครับ จังหวะก็เสิร์ฟไปครับยังเก็บไว้ได้ครับหน้าเน็ตลูกนี้ วัดซันแบ็กครับ
อ้าวเหยียบมาเหยียบกลับครับพี่วัดครับ
ป่าโต้งได้แต้ม
มีลูกเหยียบเช่นเดียวกันนะครับนอกจากลูกซันแบ็กแล้วครับสำหรับเจ้าวัด
ด้วยประสบการณ์นะครับในการเล่นในวงการตะกร้อนะครับ และก็การรักษาสภาพร่างกายที่ดีนะทำให้พี่วัตซันแบ็กเองเนี่ย
2-1
ลากตะกร้อเข้าหน้าเน็ตนี่แทบไม่มีพลาดเลยนะครับ2-1โอ้
ติดเน็ตไป
หัวเน็ต
คำ
เองครับ
ครับพี่ลูกนี้
พีเอได้แต้ม
ครับโอ้พลาดนะครับลูกเสิร์ฟของทางด้านวัชรินทร์เคนอนันต์ครับ เป็นคะแนนครับของทางด้านคัมพีแอร์ครับ
2 เท่า
แต้มเสมอกันอยู่ครับที่2-2ครับ จองดาเลครับชื่อจริงนามสกุลจริงของกาลาครับเอ้าลูกนี้เล่นยากแล้วแต่ว่าโอ้โหยังได้ครับ
ป่าตุ้งได้แต้ม
แก้ไขสถานการณ์ดีครับสำหรับเจ้าวัดครับ
จังหวะลูกนี้ทางฝั่งของกาลาพยายามจะบอกว่า อ้อมหรือเปล่าครับลูกเมื่อสักครู่
3-2
3-2ครับ เกมเสิร์ฟของพี่วัตซันแบ็ก แล้วเสิร์ฟวางมาที่หน้าขวา ยกขึ้นมาลูกนี้เอาแล้วครับติดเกี่ยวแล้วครับมีโอกาสครับ แล้วกระโดดเตะซันแบ็กครับ โอ้โห
ป่าตุ้งได้แต้ม
นอกจากจะมีความเหนียวแล้วยังมีความหนักด้วยครับพี่วัด
ครับ
ใช่ครับก็ถือว่าสภาพร่างกายครับต้องดีจริงครับจังหวะขึ้นซันแบ็คครับในแต่ละลูกครับเทคตัวเองได้สูงมากทีเดียว
4-2
นำอยู่2แต้มครับ4-2ครับสำหรับวัดซันแบ็คครับเปิดหัวนะครับกะลาเบียนมาหน้าเด็ดลูกเหยียบลูกนี้ครับ
นี่ครับเลือกเลยครับ
คำพีเอได้แต้ม
โอ้โหสวยงามเช่นเดียวกันครับสำหรับทีมคาพีแอร์ครับกาลาเบียนมาครับ
เป็นจังหวะเหยียบที่ไม่มีรองเท้าที่หนักหน่วงมากๆเลยนะลูกนี้นะครับ
ใช่ครับ
ยืนแล้วก็เหยียบลงเฉยๆตรงหน้าเลยนะครับ แต่ว่าความคมของลูกเหยียบนี่ถือว่าดีมากๆเลยครับลูกเมื่อสักครู่นี้
3-4
3-4ครับตามอยู่1แต้ม เสิร์ฟกระแทกมาที่หน้าขวาพี่วัดโอ้มีอาการให้เห็นครับพี่วัดซันแบ็ก
เปิดแตกไปเองครับ
คำพีเอได้แต้ม
เอาละครับมา พลาดต้องบอกว่าถ้าพลาดนี่คือเสียแต้มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเสิร์ฟลูกรับหรือว่าเกมบุกนะครับ
ดูจังหวะ speed ลูกเสิร์ฟของกาลานะครับ
ครับ
speed ลูกเสิร์ฟดีมากครับ
4 เท่า
เขาเสิร์ฟดีจริงนะ
ความเร็ว
ไล่ตีเสมอได้แล้วครับเอาละครับลูกเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับโอ้โหแต่ว่ารับค่อนข้างที่จะเซนิดหนึ่งแต่ว่ายังได้อยู่ ว่าไงครับ
ป่าตุ้งได้แต้ม
ดีครับ
ป่าโต้งได้แต้มอยู่ครับ ก็ยังเลือกเจาะไปที่หน้าขวาเหมือนเดิมนะลูกที่ได้แต้มลูกก่อนหน้านี้นะครับแต่ลูกนี้พี่วัดซันแบ็กเองไม่มี ข้อผิดพลาดให้เห็นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูเกมเสิร์ฟของพี่วัดบ้างครับ
5 4
ว่าจะเลือกกดดันไปที่ตรงไหนครับ วางซ้ายสุดครับเปิดหนึ่ง ลากเข้ามาถือว่าไกลโอ
โอ้โหเหยียบ้แรงไปหน่อยครับ
ป่าโต้งได้แต้ม
เนี่ยครับคือลูกเหยียบมันต้องถึงหน้าเน็ตมันถึงจะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพครับแต่พอลูกนี้พี่กะลาเองเนี่ยยกมาแล้วมันห่างเน็ตครับ
ครับ
พอห่างเน็ตปุ๊บเนี่ยมีผลให้เห็นเลยไหมครับ
6 4
เจ้าตัวเลือกยากครับ
เอาละครับ ตอนนี้แต้มเดียวไปอีก2แต้มครับ6-4ครับสำหรับวัดซันแบ็คครับกาลาเบียดมากครับขึ้นมาเหยียบลูกนี้ไปโอ้โหเหมือนจะเกี่ยวได้ครับแต่ลูกจังหวะนี้ครับมันเด้งหนีตัวออกไปไกลครับคะแนนของกาลาคัมพีแอร์ครับ
คำพีแอร์ได้แต้ม
นักตะกร้อจากเมียนมาครับไล่ขึ้นมาครับ
เนี่ยคือถ้าสังเกตดีๆนะครับเวลาเขาจะเหยียบเนี่ย
5 6
นิ้วเท้าเขาจะเริ่มกางออกแล้วเหมือนมีงุ้มนี่คือเหตุผลที่ต้องถอดรองเท้าเลยครับ
แล้วลากเข้าหน้าเน็ตมาลูกนี้ครับวัตซันแบ็กครับ โอ้โหยังแข็งแรงเหมือนเดิมครับ
ป่าโต้งได้แต้ม
เหมือนที่คุณอาบอกนะว่าหลังๆเขาเริ่มไปวิ่งด้วยเนี่ยทำให้สภาพร่างกายดีขึ้นเยอะเลยนะ
คือเนื่องด้วย เมียนมาเองเนี่ย ใช่ครับ ดีครับพี่วัดแกวิ่งมาราธอนด้วยนะครับ
ครับ
เอาละครับ
เป็นมินิใช่ไหมครับ
แต่ก็ต้องดูในเกมระยะยาวนะครับว่าวัดซันแบ็คครับแรงจะยังดีหรือไม่ครับ
7 5
ว่าใช้แรงเยอะครับในการเล่นลูกซันแบ็คครับเอาละครับกาลาเมียนมาครับขับพีแอร์เหยียบลูกนี้
โอ้โหเหยียบไปข้างหลังครับ
โอ้ได้แต้มครับ
สวยครับ
คำพีแอร์ได้แต้ม
พี่วัดพยายามจะยกบอกว่าออกหรือเปล่าครับลูกเมื่อสักครู่นี้
แต่ว่าไม่ได้มีการขอ
แต่ทางกับ
challenge นะครับ
ไม่ได้มีการขอ challenge ครับ มาดูที่จังหวะเกมเสิร์ฟ ของ กลาเมียนมาครับ
6 7
6-7แล้วเสิร์ฟหยอดหน้าซ้ายครับพี่วัด อย่างสไลด์เก็บเข้ามาได้แล้วลูกนี้ก็เรียบร้อยดีครับ จังหวะขึ้นทำที่จุดนัดพบที่เสาด้านซ้ายครับ
ป่าโต้งได้แต้ม
ครับ
นาวินเป็นเสาด้านขวาใช่ไหมครับ แต่พี่วัดซันแบ็กนี่เตะเป็นเสาด้านซ้ายครับ
โอ้ถือว่าลูกนี้ครับใช้น้ำหนักในการขึ้นฟาดครับทำได้สวยงามจริงๆครับ
8 6
นำอยู่2คะแนนนะครับสำหรับวัดซันแบ็คครับวัชรินทร์เคนอนันต์เสิร์ฟลูกนี้มายังเปิดไม่ได้โอ้โห
โอ้โหเปิดหลุดครับ
ป่าโต้งได้แต้ม
มีหลุดครับลูกนี้ครับของกาลาเบียดมาครับ เอาละครับทีมคัมพีแอร์ครับ
จังหวะนี้มันเห็นได้ชัดเลยนะว่ารับไม่เต็มเท้าครับ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะไม่มีรองเท้าหรือเปล่า
9 6
9-6 ครับ มาขวามาเปิด1แล้วโอ้โห
ป่าโต้งได้แต้ม
เหมือนจะมีลื่นครับจังหวะ ตามเล่นลูกเมื่อสักครู่นี้ของพี่กะลาครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับแต้มของทางด้านวัชรินทร์เคนอนันต์ครับทีมป่าโต้งครับหนีออกไปอีก4 แต้มแล้วครับ
10 6
10-6 ครับ ลูกเสิร์ฟครับของวัดซันแบ็กมายังเก็บไว้ได้ครับเอาละครับต้องเล่นลอยแล้วครับลูกนี้เรียบ
โอ้โหนี่ครับ
จริงๆครับ
คำพีแอร์ได้แต้ม
ไม่พลาดครับน้องอา
คือที่จังหวะ เล่นลูก2เนี่ยถ้าลูกเข้าถึงหน้าเน็ตเนี่ยแทบจะ 100% เลยนะจังหวะลูกเหยียบของพี่กะลานะครับแต่ว่าถ้าลูกห่างเน็ตเนี่ยปัญหาตลอดเลยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าลูกมันค่อนข้างจะเล่นยากนะถ้าไกลนะครับ
7 10
สกอร์7-10ครับตามอยู่3แต้ม แล้วเจาะสายสุดพิวัตรมีอาการครับ ยังได้อยู่ครับลูกนี้ โอ้โห
ลูกนี้ต้อง
เอาละครับ
พีเอได้แต้ม
ยอมหัวจิตหัวใจเขาจริงๆนะ
ครับเป็นเรื่องเลยครับตอนนี้ครับ มาบ้างครับแต้มของกาลาเบียนมาครับทีมคัมพีแอร์ครับ
8-10
จังหวะการเสิร์ฟครับของกาลาครับ8-10นะครับลูกนี้ก็พีคเนสโอ้โห
โอ้โห
เอ้า
โอ้โหพี่วัด
ลูกนี้ได้เฉยโอ้โห
คัมพีเอได้แต้ม
เอาแล้วครับ
โอ้โหเนี่ยความพยายามของพี่วัดนี่เต็มร้อยให้เห็นตั้งแต่แมตช์แรกเลยนะครับที่ลงการแข่งขันวันนี้นะครับ
สุดยอดจริงๆครับ
ดูนะครับลูกเมื่อสักครู่นี้พลิกเน็ตไปแล้วนะครับแต่เจ้าตัวไม่ยอมครับ ใช้หลังเท้าตักขึ้นมาจนได้ครับแต่ว่าตามมาเล่นลูกที่3ไม่ไหวกลัวจะ over net เลยครับก็เลยไม่กล้าตามไป
9-10
9-10 ครับ
9-10ครับ แล้วหน้าขวาครับ เปิดเข้ามาที่จุดนัดพบแล้วก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมครับพี่วัด
ขวาตรงได้แต้ม
11-9 นะครับเป็น Technical Time Out นะครับมีคุณผู้ชมถามมาถึงผลคู่แรกนะครับสะพานแพงนะครับชนะ
นักกีฬาเส้นหลังครับ เปลี่ยนแดนครับ
KBP ไป 24-22 นะครับ ส่วนคู่นี้คือคู่ชิงที่2นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศตอนนี้สะพานแพงเก่งไปรอแล้วนะ
บ้านมะขามยืนรออยู่แล้วครับ
ครับผม
เรียกได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งเลยนะน้องเก่งนะครับ
นักกีฬาพักครับ1 นาที
ตามมาตลอดทั้งเกมครับ
ส่วนผู้แพ้ก็จะไปชิงอันดับ3นะครับ
ใช่ครับสำหรับ KBP
ก็แฟนๆที่รับชมครับทางสื่อออนไลน์ครับทาง Facebook Live ไทย PBS รวมถึง
ครับ
YouTube Channel นะครับก็ แชร์ดึงไลค์แชร์ออกไปด้วยนะครับในการถ่ายทอดสดครับส่วนแฟนๆที่จะส่งข้อความนะครับมาทาง หน้าสถานีนะครับที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับก็ add ไลน์ไปที่ไทย PBS ได้นะครับ
ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับมีหลายๆเหลี่ยมที่คนอยากเห็นนะครับมีเหลี่ยมเข่าก็มีนะครับเหลี่ยมหัวอย่างเดียวก็มีนะครับ อยากดู เหลี่ยมไหนส่งมาบอกแล้วกันนะครับหรือว่าอยากให้คู่ไหนมารีแมตช์ส่งมาพูดคุยกันได้นะ
เพราะว่ามันมีหลายๆคู่ที่สูสีคู่ขี้มากๆเลยนะครับมีแฟนๆอยากดูอีกนะครับว่าเอ้ยถ้าเจออีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
ใช่ครับบางคนอยากดูต่ออ่ะ ครับก็ส่งเข้ามาได้นะว่าคุณผู้ชมอยากดูคู่ไหนรีแมตช์เพิ่มเติมนะครับ
ครับผมเรามาดูข้อความครับทางไลน์ไทย PBS บ้างครับบอกว่า FC พี่วัดซันแบ็คครับ
ครับผมมี
คุณเปครับ
คุณผู้ชมถามว่าคู่ผสมมีแข่งไหมสัปดาห์หน้านะครับเป็นคู่ผสมหญิงเสิร์ฟข้ามครับ
วันนี้ผมดูคอมเมนต์ทาง Facebook เนี่ย ถือว่าเพื่อนบ้านให้ความสำคัญพอสมควร
หมดเวลาพักครับ
โอ้เยอะมากเลยนะครับ
นะครับ เยอะเลยนะครับผม
นักกีฬาลงสนาม
มาครับต่อกันในครึ่งหลังนะครับ
พร้อม
มาดูจังหวะเกมเสิร์ฟของพี่วัตสันแบ็คครับ
11-9
11-9 ครับ แล้วลากไหลเข้าหน้าเน็ตมาลูกนี้โอ้โหเหยียบหลอกหน้าเท้าครับพี่กะลาสวยไหมพี่ปามี่
กัมเพียได้แต้ม
สวยมากครับ
ถือว่าสวยงามทีเดียวครับลูกนี้ครับลากมาแล้วก็เหยียบหนีตัวของทางด้านวัดซันแบ็กครับ
แล้วเป็นสไตล์การเล่นที่เราก็ไม่ค่อยเห็นเนาะอย่างที่พี่อาบอกว่าจากเมียนมาเนี่ยเขาจะเปิดด้วยหัวจังหวะที่สอง
ใช่ครับน้อยน้อยครับ ใช่ครับจังหวะที่2ครับ
เอาละครับตอนนี้ครับตามหลังแค่แต้มเดียวนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต้มไหลนะครับ
10-11
rally point ครับ10-11ครับโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้มีลองแล้วก็
ออกครับ
ป่าตรงได้แต้ม
เป็นคะแนนของป๋าโต้งครับในช็อตนี้ครับ ต้องบอกว่านิดเดียวครับลูกเสิร์ฟ
จังหวะเสิร์ฟเมื่อสักครู่นี้ถือว่าทำได้ดีมากเลยจังหวะหลอกหน้าเท้าของกะลานะครับ
ครับ
แต่ว่าลูกนี้มันออกหลังไปนิดเดียวเท่านั้นครับ
12-10
12-10 ครับนำอยู่2แต้มครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้แล้วเจาะมาที่หน้าซ้ายครับเปิด1ลากเข้าหน้าเน็ตมาแบบนี้ก็อย่างที่ผมบอกแทบจะ 100% เลยครับ
กัมเพียได้แต้ม
ใช่ครับถือว่าจังหวะเหยียบครับของกาลาเมียนมาครับ
ครับ
ทำได้ดีทีเดียวครับโอ้คุณป๊อปเห็นจังหวะขึ้นทำของ กาลาแล้วเป็นไง
ผมขยะผมว่าเข้าไปโอ้โหกลัวเลยครับ
11
ง้างมาแต่ไกลขนาดนี้
12
เอาละครับจังหวะซัดแบ็คครับของเจ้าวัดครับก็ไม่มีพลาดเหมือนกันครับ
ป่าตรงได้แต้ม
ขาโต้งได้คะแนนครับ
แข็งแรงมากๆทั้งจังหวะที่1 2และ3ครับพี่วัสันแบ็ก เปิดลูกนี้ได้เปรียบ
สภาพร่างกายเขามาดีมากเลย
ใช่ครับใช่ครับ เป็นลูกซันแบ็กที่เด็ดขาดมากๆเลยครับ
ครับ
13-11
13-11 ครับจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้
กติกาวันนี้ไม่มีบล็อกนะครับ
วางหน้าขวามาครับไหลเข้าหน้าเน็ตมาแบบนี้โอ้โห
ว่าเสียดายครับ
กัมเพียได้แต้ม
คือสังเกตดูจังหวะเหยียบพี่กะลาเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
เจ้าตัวเองก็ไม่กล้าจะเอื้อมเท้าเต็มกลัวจะ over net นะครับ
ครับ
คือเหยียบก็ยั้งไว้หน่อยนะครับดูนะครับ
วัดซันแบ็กครับพยายามที่จะเกี่ยวมาครับดีครับภาพช้าครับเสียดายเลยครับเจ้าตัว
12-13
ตามหลังแค่แต้มเดียวครับกาลาเบียนมาครับ12-13ครับยอดครับลูกนี้เก็บไว้ได้โอ้โหหลุดครับจะแก้เก็บได้อยู่วัดซันแบ็กเกี่ยวไปโอ้
โอ้ยอมเลยครับ
ยเกี่ยวได้ครับลูกนี้เกี่ยวลูกนี้พลิกเน็ตครับ
โอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้ต้องยอมเลยพลิกเน็ตแบบ
กัมเพียได้
ใช่ครับ
นี้
แต้ม
สุดเหลือเกินครับ
โอ้โห
นี่ครับกาลาเบียนมาครับ
เมื่อกี้พี่วัดมาเปิดแถวเราแล้วนี่ใจเต้นเลยนะ
โอ้โห
2-3 จังหวะเลยครับผมจำไม่ถูกเลยว่าจะชมจังหวะไหนดีนะครับ
ครับ
ทั้งจังหวะเกมแก้ไขไปเตะของพี่วัดแล้วพี่กะลาดันเกี่ยวมาแต่มาเหยียบพลิกเน็ตออกอีก
13
ครับ
โอ้โห
เท่า
เป็นแต้มที่สวยมากนะ
13 เท่าครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ แล้วไปที่หน้าซ้ายครับเปิดขึ้นมาที่หัวเสาจุดนัดพบครับ แล้วก็ยังหนักหน่วงรุนแรงครับสำหรับเกมทำของวัตซันแบ็กครับ
ป่าตรงได้แต้ม
เอาละครับสำหรับวัดซันแบ็กนี้ยังไม่ยอมให้กาลาเบียนมาครับขึ้นนำครับ
ครับ
ยังรักษาแต้มครับนำอยู่ครับสำหรับ วัชรินทร์เขตอนันต์ครับทีมป่าโต้งครับ
14-13
ดูจังหวะการเสิร์ฟครับ จังหวะเสิร์ฟไปลูกนี้จะเก็บไว้ได้ครับนาเด็ดลูกเจียบลูกนี้โอ้โหหนีตัวของวัดซันแบ็คครับได้แค่
คำพีแอร์ได้แต้ม
ป้องกันด้วยสายตาครับสำหรับเจ้าวัดครับ
สมกับเป็นลูกถนัดของเจ้าตัวจริงๆนะพี่กะลานะครับ
ครับ
จังหวะยกเข้ามาแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใกล้เน็ตมากนะแต่ดูแล้วยกแล้วหลอกเลยนะครับ กระโดดเหยียบขึ้นมาเหมือนจะออกหน้าซ้ายนะแต่เจ้าตัวสะบัดออกหน้าขวาเลยนะครับ เอาเลยครับมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟครับ
14 เท่า
14 เท่าครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ เจาะหน้าซ้ายพี่วัตซันแบ็คครับ ลากเข้ามาแล้วยังไงครับพลิกตัวโอ้ เลือกไม่ได้ว่าใช้อาวุธไหนดีครับลูกเมื่อสักครู่นี้
ป่าตรงได้แต้ม
ครับ
โอ้แต่จังหวะนี้ต้อง
ยังดีที่ตัดสินใจได้นะครับ
ชื่นชมนะเจ้าวัดนะเหมือนแบบลูกมันอยู่กลางคอร์ตแล้วนะครับ คือเจ้าตัวแบบบังคับทิศทางยากเลยครับในลูกซันแบ็กลูกนี้ครับแต่ว่า
คือลูกทำหลากหลายเลือกใช้ไม่ถูกเลยครับ
ยัง ได้ครับ
15-14
นำอยู่1แต้มครับ15-14ครับทีมป่าโต้งครับวัชรินทร์เคนานันท์เสิร์ฟติดตาข่ายครับ
โอ้ยเสมอเลยครับ
เป็น
คำพีแอร์ได้แต้ม
น่าจะเป็นการเสียเกมเสิร์ฟแรกของพี่วัด
โอ้โห
ครับ
หรือเปล่าครับ ถือว่าเป็นนักกีฬาที่เสิร์ฟชัวร์คนหนึ่งในรายการนี้เลยนะพี่วัดซันแบ็กนะครับ เดี๋ยวมาดูทีเด็ดลูกเสิร์ฟจากเมียนมาบ้างครับ
5 เท่านะครับ
15 เท่า
เสิร์ฟดีมากนะพี่กะลาเนี่ย
15 เท่าครับ แล้วมาหน้าขวาครับพี่วัด เปิดไหลเข้าหน้าเน็ตไปโอ
โอ้ยยังหยอดครับ
้เปลี่ยนจังหวะครับ
คำพีแอร์ได้แต้ม
เอาละครับเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ครับการาเมียนมาครับ ทีมครับ PR ครับกลับมานำครับครั้งแรกเลยนะครับที่ขึ้นนำครับสำหรับกาลาเมียนมาครับในช่วงท้ายเกมครับของเกมการแข่งขันครับ โอ้โห
จริงๆก็ต้องชมจังหวะการตัดสินใจหยอดของพี่วัดนะครับ
ใช่ครับคือคิดดีแล้วนะแต่
16-15
ใช่ครับแต่น้ำหนักมันยังไม่พอครับ
ว่าเบาไปนิดเดียว
เอาละครับ16-15ครับกาลาเมียนมาครับลงออกลูกเสิร์ฟลูกนี้ยังเก็บไม่ได้ครับเจ้าวัดหน้าเด็ดลูกนี้โอ้เกี่ยวได้ครับกาลาเมียนมาเดียวไปไหมลูกจอดลูกนี้ได้คะแนนครับโอ้โหสุดยอดครับ
โอ้โห
คำพีแอร์ได้แต้ม
2 นิ้วเลยครับกาลาเมียนมาครับครับพีแอร์ครับ
เจ้าตัวถึงกับออก action ชัดเจนเลยครับพี่กะลาครับจังหวะนี้เกี่ยวลูกทำ ของพี่วัดซันแบ็กได้ครับด้วยเท้าที่ไม่ใส่รองเท้าซะด้วยครับดูครับแล้วก็หยอดลงไปนิ่มๆเลยครับ
ครับ
17-15
17-15 ครับ
พลิกขึ้นนำ2 แต้มครับ
จังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับแล้วหยอดหน้าขวา
คำพีแอร์ได้แต้ม
ลงสวยด้วยครับ
โอ้โหแล้วลงด้วยครับ
ลูกนี้ดีมากครับ
คือที่ผมเงียบไม่ใช่อะไรผมไม่รู้ออกหรือลงต้องรอ ท่านอาจารย์นะครับ
โอ้โห
ตัดสินลูกเมื่อสักครู่นี้ครับ
ลูกหยอดครับ
แล้วหยอด
มาดีห่างไปอีก3คะแนนครับในช่วงท้ายเกมครับของเกมการแข่งขันครับ
คือ เป็นลูกหยอดที่ไม่ได้เลียดเน็ตนะครับแต่ว่าสั้นมากๆนะคือ
18 15
ใช่ครับ
ติดเน็ตมากๆเลยนะครับ
เอาละครับ18-15ครับกาลาเบียนมาครับเสิร์ฟมาครับวัดจะลำบากหรือไม่ครับลูกนี้โอ้ยยังล็อกได้แต้มไล่ขึ้นมาครับ
ป่าตรงได้แต้ม
เอาเลยครับพี่วัตซันแบ็คครับ
สำหรับเจ้าวัด
ต้อง ออกเกมเสิร์ฟกดดันทางด้านของพี่กะลาให้ได้มากกว่านี้ครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนเป็นพี่กะลาเนะที่ออกเกมเสิร์ฟกดดันพี่วัดได้มากกว่านะครับ
16-18
16-18 ครับตามอยู่2แต้มครับพี่วัด ตัดหน้าขวามาครับพี่กะลาลากด้วยหัวอีกแล้วครับแล้วเกี่ยวพี่วัดมีโอกาส
โอ้โหนิดเดียวเองครับ
โอ้โห
คือจังหวะนี้ครับเจ้าตัวครับพยายามที่จะแก้ไขด้วยเข่านะครับในช็อตที่3ครับ
คำพีแอร์ได้แต้ม
ครับ
วัชรินทร์เพียรนันท์ครับโอ้เสียดายเลยครับนี่ครับดูนะครับดูภาพช้าครับเกี่ยวจังหวะแรกและจังหวะ2ครับดันมาหน้าเน็ตครับและจังหวะที่3เข่าแทงไปไม่ขึ้นเลยครับโอ้โหเป็นแต้มของกาลาเมียนมาครับ
19-16
96ครับ
เอาละครับจะขึ้นแท่นได้หรือไม่ครับกาลาเมียนมาครับดูลูกเสิร์ฟลูกนี้โอ้ย
ป่าตรงได้แต้ม
เป็นคะแนนของป่าโต้งครับ
ออกครับ
เอาเลยครับลูกเมื่อสักครู่นี้ออกครับ ยังมีโอกาสอีก2แต้มครับพี่วัดซันแบ็ก 17-19
17-19
โอ้แล้วก็ออกไปนิดเดียวเองนะ
ครับ นิดเดียวครับ
เสิร์ฟดีจริงๆครับ มาดูครับพี่วัดเสิร์ฟครับ
วางซ้ายเอาเลยครับลูก
เสียครับ
เสียครับ
เอาเลยครับ ผู้เล่นโดนตะข่ายครับลูกนี้ครับจังหวะที่จะตาม
ป่าตรงได้แต้ม
ขอ challenge ได้นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะดูหรือว่ายังไงครับถ้าไม่มั่นใจครับ
เล่น
มองหน้าทีมงานครับสำหรับคารา
น่าจะไม่มีอะไรเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ตะกร้อไม่ได้โดนตะข่ายนะครับ
ครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับเจ้าตัวไปโดนตาข่ายด้วยครับ
18-19
18-19 ครับ หน้าขวามาครับขึ้นแท่นได้ไหมครับพี่กะลา
โอ้โหนี่นะครับขึ้นแท่นเลยครับ
แล้วหลอก
คอมพีแอร์ได้
20-18ครับ
หน้าเท้าได้เนียนจริงๆครับลูกนี้ครับ
แต้ม นักกีฬาสนามครับ
เอาละครับ ทีมครับพีแอร์ครับต้องการอีกคะแนนเดียวครับจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศครับกับทีมสะพานแพงครับ
กีฬาพัก
โอ้เป็น technical timeout ด้วยนะครับคะแนนนี่สูสีอีกแล้วนะ โอ้โหรอบรองวันนี้นี่ทุกคู่นี่
20-18 อีกแล้วครับ
ใช่ <laughs> เหมือนเมื่อกี้เลยนะ
<laughs> แต้มนี้อีกแล้วครับ
เหมือนเรา replay score หรือเปล่าครับ
วันนี้แทบเป็นทุกคู่เลยเพราะ20-18 เนี่ย
นี่ครับดูครับทางทีมคัมพีแอร์นี่ต้องมาติวพี่กะลาจากเมียนมาแล้วครับ
ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ออกเกมเสิร์ฟได้ดีมากๆนะครับทั้งที่ไม่ใส่รองเท้านะครับ
โอ้ดีมากครับ แล้วต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นความถนัดของเขาอยู่แล้วด้วยนะที่เขาไม่ใส่รองเท้าอะครับ
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าเมียนมาเองเนี่ยที่ประเทศเขาเนี่ยส่วนมากจะเล่นเป็นสนามดินนะครับ
หมดเวลาพักครับ
ครับผม
แล้วก็ ส่วนมากไม่ใส่สองข้างเลยด้วยซ้ำนะครับ
กีฬาเข้าที่
แต่พอมาเมืองไทยก็ยังใส่ข้างนึงแหละ
เพราะว่ามันเป็นพื้นปูนนะครับส่วนมากสนามที่ไทยนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับเรามาดูแต้มนี้ครับเกมไม่เกมครับหรือว่าจะเป็นวัดซันแบ็คครับยังได้คะแนนไล่ขึ้นมาครับ
อีกแต้มเดียวเกม 20-18
20-18 แต้มครับกาลาเบียนมาครับเสิร์ฟจี้มาใส่วัดเลยครับลากไปได้เน็ตไกลไปหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้เกี่ยวได้แต่ไม่ทันครับ
โอ้โหนี่นะครับค่อยๆขยับขึ้นมาครับ
ป่าตรงได้แต้ม
ถือว่ายังตัดสินใจเด็ดขาดในจังหวะเกมไทม์ลูกนี้ของพี่วัดเลยครับถึงแม้ว่าลูกจะไม่ถึงกับหน้าเน็ตมากนะครับแต่เจ้าตัวก็ตัดสินใจใส่เต็มร้อยนะครับจังหวะ
เอาละครับ
ครับ
นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าการออกเกมเสิร์ฟ ที่เป็น match point ของพี่กาลาเนี่ยพี่วัดจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ
19-20
19-20 ครับ match point พิกลาแล้วตัดหยอดซ้าย โอ้โหแล้วก็เรียบร้อยดี
โอ้นี่แหละครับ
คัมพีแอร์ได้แต้ม 21-19
ครับ เป็นชัยชนะจากเพื่อนบ้านเมียนมาครับ
โอ้โหครับ
เกม
วัดซันแบ็กครับนำมาอยู่ดีๆครับช่วงท้ายเกมครับโดนกะลาแซงนำยาวเลยครับแล้วก็แพ้ไปครับกะลาเมียนมา
สรุปผลการแข่งขันนะครับ คัมพีแอร์ชนะด้วยคะแนน 21-19
ใช่ครับ
เอาชนะวัดซันแบ็กไป
คือต้องชมว่าตัวแปรเนี่ยไปอยู่ที่ลูกเสิร์ฟจริงๆนะครับ
จบการแข่งขันครับ
โอ้ใช่อันนี้ที่เด็ดที่ขาดอยู่ที่ลูกเสิร์ฟของพี่กาลาเลยนะครับ
อันนี้ลูกเสิร์ฟจริงๆเลยนะครับพี่กลาแกเสิร์ฟ speed ลูกเสิร์ฟแกออกลูกเสิร์ฟได้ดีในช่วงท้ายเกมนะครับ
เราได้แต้มจากลูกเสิร์ฟมาเยอะมากๆนะครับทำให้พี่วัดเนี่ย เปิดลำบากนะครับ ก็คัมพีแอร์ครับชนะป่าโต้ง SSKT ไป 21-19 นะครับก็เป็นทางด้าน คัมพีแอร์นะครับ